สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก นั่นก็คือ B สอง Spirit หรือที่รู้จักกันในชื่อ Spirit Stealth Bomber จาก Northrop Grumman B สอง Spirit เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ที่ออกแบบมาเพื่อการล่องหนและการแทรกซึมเข้าไปในพื้นที่ป้องกันแน่นหนาของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยเทคโนโลยี stealth ที่ทำให้เรดาร์ตรวจจับได้ยากทำให้มันเป็นหนึ่งในอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา มันถูกใช้งานครั้งแรกในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และยังคงเป็นส่วนสำคัญของกองกำลังทางอากาศมาจนถึงปัจจุบัน ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ B สอง Spirit ยังคงได้รับการอัปเกรดทั้งในด้านระบบขับเคลื่อน ประสิทธิภาพ และเทคโนโลยีล่องหนเพื่อให้ทันกับความท้าทายใหม่ๆในสนามรบยุคปัจจุบัน สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า B สอง Spirit ได้รับการปรับปรุงในหลายด้านโดยเฉพาะระบบขับเคลื่อน Engine ที่มีการเพิ่มประสิทธิภาพให้เครื่องยนต์มีความเสถียรและประหยัดน้ำมันมากขึ้น แม้ว่า B สอง จะใช้เครื่องยนต์แบบเทอร์โบฟาน สี่ ตัวแต่ด้วยเทคโนโลยีใหม่ทำให้มันสามารถลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงได้ในระดับหนึ่ง แม้ว่าโดยธรรมชาติแล้วเครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดใหญ่แบบนี้จะกินน้ำมันค่อนข้างมาก แต่การอัปเกรดในปีนี้ช่วยให้มันมีระยะปฏิบัติการที่ยาวขึ้นโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง ในส่วนของ Transmission และ Performance นั้น B สอง ยังคงรักษาความสามารถในการบินที่สูงมาก ด้วยความเร็วเหนือเสียงและความสามารถในการบินในระยะไกลได้อย่างต่อเนื่อง มันสามารถบรรทุกอาวุธได้ทั้งแบบนิวเคลียร์และ conventional bomb ทำให้เป็นเครื่องบินที่ยืดหยุ่นมากในภารกิจต่างๆ ในเรื่องของ Fuel Economy และ Real World เอ็ม พี จี แม้ว่าเครื่องบินจะไม่ใช้หน่วย เอ็ม พี จี แบบรถยนต์แต่เราสามารถเปรียบเทียบในแง่ขององค์การประหยัดเชื้อเพลิง B สอง Spirit นั้นถูกออกแบบมาให้มีประสิทธิภาพในการใช้เชื้อเพลิงให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้สำหรับเครื่องบินขนาดนี้ แม้ว่ามันจะยังคงต้องใช้เชื้อเพลิงจำนวนมากในการปฏิบัติการแต่ละครั้ง แต่ด้วยระบบการจัดการเชื้อเพลิงที่ฉลาดขึ้นในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้มันสามารถลดการสิ้นเปลืองลงได้บ้าง เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆ เมื่อพูดถึง interior ของ B สอง Spirit เราต้องเข้าใจก่อนนะว่าเครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจทิ้งระเบิดเป็นหลัก ดังนั้นพื้นที่ภายในจึงเน้นไปที่ระบบควบคุมและการทำงานของลูกเรือมากกว่าความสะดวกสบาย อย่างไรก็ตามมันยังคงมีระบบปรับอากาศและ Ergonomic Design เพื่อให้ลูกเรือสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในเที่ยวบินที่อาจยาวนานหลายชั่วโมง ส่วน Cargo Area นั้นถูกออกแบบมาเพื่อบรรทุกอาวุธได้หลากหลายประเภท รวมถึงระเบิดขนาดใหญ่และจรวดนำวิถี ซึ่งสามารถปล่อยได้ทั้งจากภายในและภายนอกลำตัวเครื่องบิน สำหรับระบบ Infotainment และ Connectivity แม้ว่า B สอง จะเป็นเครื่องบินทหารแต่ก็มีการอัปเกรดระบบสื่อสารและข้อมูลในปี สองพันยี่สิบห้า เพื่อให้สามารถรับส่งข้อมูลกับฐานบัญชาการได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยมากขึ้น มันใช้ระบบ Encrypted Communication ที่ทันสมัยเพื่อป้องกันการดักสัญญาณจากศัตรู นอกจากนี้ยังมีระบบนำทางที่แม่นยำขึ้นด้วย จี พี เอส และ Inertial Navigation System ที่ช่วยให้มันสามารถปฏิบัติภารกิจได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่การสื่อสารถูกขัดจังหวะ ในส่วนของ Safety และ Driver Assistance Feature หรือในที่นี้ควรเรียกว่า Pilot Assistant B สอง Spirit มีระบบช่วยเหลือนักบินมากมาย ตั้งแต่ระบบซี่ดง จี เอส เอช ไอ อัตโนมัติที่ช่วยลดความเหนื่อยล้าของนักบินในเที่ยวบินระยะยาว ไปจนถึงระบบเตือนภัยและป้องกันการชน รวมถึงระบบป้องกันการถูกตรวจจับด้วยเรดาร์ด้วยเทคโนโลยี stealth ที่ทันสมัย นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันภัยคุกคามทางอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Countermeasure ที่สามารถรบกวนระบบนำวิถีของขีปนาวุธศัตรูได้ สรุปแล้ว B สอง Spirit ยังคงเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิด stealth ที่ทรงพลังที่สุดลำหนึ่งในโลก และด้วยการอัปเกรดในปี สองพันยี่สิบห้า มันยังคงรักษาความได้เปรียบทั้งในด้านการล่องหน ประสิทธิภาพการบินและความสามารถในการโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ แม้ว่ามันจะมีการใช้งานและต้นทุนการบำรุงรักษาที่สูง แต่ความสามารถที่มันนำมาสู่กองทัพก็ทำให้มันเป็นหนึ่งในอาวุธยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในยุคปัจจุบัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และสมัครสมาชิกเพื่อติดตามข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับเทคโนโลยีการทหารและเครื่องบินล้ำสมัยอื่นๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ L.